ขายดีมากคุณภาพหลักร้อยนะคะ แต่ว่าเสียงดังฟังชัดไม่มีเสียงก้องเลยค่ะ หูฟังตัวนี้นะคะ สามารถขยายเสียงได้ถึง 30 เท่าเลย นี่หูฟังก็จะเป็นแบบนี้นะคะคล้องหูง่ายคล้องไม่หลุดเลยแน่นหนามาก นี่ค่ะสะบัดให้ดู แล้วที่สำคัญนะคะเขาก็จะมีซิลิโคนยางนุ่มๆนะ ใส่แล้วก็ไม่เจ็บหูด้วยนะคะ มีให้ถึง 5 อันด้วยค่ะ หูเล็กหูกลางหูใหญ่ใส่ได้หมด แล้วก็มีที่ทำความสะอาดด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังแถมสายเสียบนะคะ ด้านนี้เป็น USB ค่ะ สายก็ให้มานะคะ ด้านหนึ่งเป็น USB อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นนี่ค่ะมินิ USB นะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จให้ด้วยนะคะ วิธีการใช้ง่ายมากเลย เสียบเข้าไปอย่างนี้นะ ถ้าเกิดไฟขึ้นเป็นสีแดงกำลังชาร์จอยู่นะคะ ใช้งานได้นานถึง 1-2 วันเลย ถ้าเกิดชาร์จเต็มแล้วนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ สนใจเล็กปักตะกร้าไว้ในมุมซ้ายมือล่างให้แล้วนะคะ